สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมเมืองแห่งสุดยอดทะเลหมอกที่มีนามว่าทุ่งเสลี่ยม เมืองแห่งมนต์เสน่ห์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความอบอุ่น โอเคครับภาพรวมทั้งหมดจะเป็นอย่างไร จะงดงามอลังการแค่ไหน เดี๋ยวตามไปชมกันเลย
ทะเลหมอก ตาเลยครับ ยอดมาก
เปิดกันที่ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยม อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย เราก็มาขออนุญาตขึ้นบินกันที่นี่ ซึ่งวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่อู๊ดแล้วก็พี่เจโอดนักบินเจ้าถิ่นเป็นอย่างสูงครับที่มาคอยให้การ service โอเคครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็ได้เวลาขึ้นบินกันเลย ไปแล้วครับสำหรับสิ่งเล็กที่เรียกว่าการนักบินใหม่บินทีไรไม่ร่มขาดก็ใบแตกวันนี้ใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอสองร้อย เอช เอฟ พอยร่มเทพเจ้าสายลมดูเดคารอน เอ็กซ์ เอ็กซ์ เมื่อขึ้นมาแล้วก็บินวอร์มเครื่องกันสักเล็กน้อย จากนั้นก็จะบินไปชมหมอกกันเลยครับผม เนี่ยเลยฮะบินขึ้นมาแป๊บเดียวก็เริ่มเห็นหมอกกันแล้ว แน่นอนครับว่าการได้สัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้ต้องบอกคนเดียวเลยครับว่ามันสุดยอดมาก ทุ่งเสลี่ยมว่ากันว่าเป็นเมืองแห่งมนต์เสน่ห์ก็เป็นจริงอย่างคำที่ว่าเลยครับ เพราะว่าเราบินขึ้นมาไม่นานจากหมอกจางๆก็กลายเป็นทะเลหมอกในทันใด กว้างใหญ่ไกลสุดลูกหูลูกตากันเลยครับผมสำหรับทะเลหมอกของที่นี่ ชีวิตผมเองนะครับตั้งแต่บินมาต้องบอกเลยครับว่าทะเลหมอกของที่นี่ยิ่งใหญ่สวยงามและอลังการที่สุดครับ เดี๋ยวบินลงไปด้านล่างสักหน่อยว่าจะบินไปชมภูเขาที่สวยงามสลับซับซ้อนของที่นี่ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าหมอกหนาขนาดนี้จะมองเห็นภูเขาหรือเปล่า เนี่ยเลยครับภูเขามองไม่เห็นเลย หมอกบังไปหมด งั้นก็บินขึ้นมาชมทะเลหมอกอีกครั้งดีกว่า การบินฝ่าหมอกขึ้นไปก็ต้องใช้เวลานานเหมือนกันครับ เพราะว่าหมอกของที่นี่หนามากๆ โอเคครับ บรรยากาศการบินทะลุหมอกจะเป็นอย่างไร เชิญรับชม เนี่ยเลยฮะจะมองไปที่ทางไหนก็ขาวไปหมด ในระหว่างที่บินก็รู้สึกว่าในหมอกมีความชื้นและก็ละอองน้ำเยอะมากๆ บินทะลุหมอกขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวมาชมความชื้นและก็ละอองน้ำที่ติดมือขึ้นมา บินชมทะเลหมอกกันต่อไปครับ รู้สึกว่ายิ่งสายทะเลหมอกก็ยิ่งสวย ดูสิครับทะเลหมอกของทุ่งเสลี่ยมงดงามอลังการจริงๆ
เสลี่ยมครับทุ่งเสลี่ยม สวยงามมากๆครับผม ทะเลหมอก ตาเลยครับ สุดยอดมาก
หลังจากที่บินชมอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ได้เวลาแล้วครับ เดี๋ยวบินลงไปชมวิวด้านล่างกันดีกว่า ว่าแต่ว่าหมอกหนาขนาดนี้จะบินลงไปจุดไหนดี ถ้าบินลงไปเลยนะครับ อาจจะชนภูเขาก็เป็นได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวบินไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเจอช่องให้พอบินลงไปได้ เนี่ยแหละฮะเจอช่องให้บินลงไปแล้ว ได้เวลาบินไปชมความสวยงามของทุ่งเสลี่ยมกันต่อ ลงมาแล้วครับ ได้เวลาบินไปชมภูเขาที่สลับซับซ้อนของอำเภอทุ่งเสลี่ยม ที่เห็นอยู่นี้ก็คือห้อมโดหรือช่องกลางระหว่างภูเขา ซึ่งที่นี่ก็มีร้านกาแฟและร้านอาหารน่ารักๆนามว่าห้อมโดฟาร์ม หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮอตของอำเภอทุ่งเสลี่ยม ที่ทุกคนต้องมาเยือน ซึ่งแฮชแท็กของทางร้านก็น่ารักมากๆครับ คิดถึงเขาก็แวะมาหาเราสิคะ ไปกันต่อครับ มาทุ่งเสลี่ยมทั้งทีก็ต้องมาชมโดแม่ทัน จุดชมวิว unseen แห่งใหม่ของจังหวัดสุโขทัย เอาละฮะ ได้เวลาบินไปชมเมืองทุ่งเสลี่ยมกันบ้าง จะสวยงามแค่ไหน เชิญรับชม และเนี่ยเลยครับ วัดพิพัฒน์มงคล วัดที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย ที่ขาดไม่ได้ก็ต้องพาไปชมวัดทุ่งเสลี่ยม หรือว่าวัดหลวงพ่อศิลา แน่นอนครับว่าเมื่อมาที่นี่ถ้าไม่ได้มาไหว้หลวงพ่อศิลาก็เหมือนมาไม่ถึงทุ่งเสลี่ยม บินมาชมอีกฝั่งครับวิวทิวทัศน์ของที่นี่มองไปที่ไหนก็สวยงามไปหมด และนี่คือทัวร์ของอำเภอทุ่งเสลี่ยมเมืองเล็กๆที่ผู้คนน่ารักพร้อมกับบรรยากาศแสนอบอุ่นซึ่งผมเองก็หลงรักที่นี่เข้าไปแล้ว เอาละฮะเมื่อบินกันจนจะอิ่มแล้วก็ได้เวลาบินกลับไปยังพื้นที่สนามครับผมการได้มาบินที่นี่อีกครั้งถือเป็นบุญวาสนาของผมเลยก็ว่าได้มันสุดยอดมากๆครับ หลังจากที่บินมาเกือบสองชั่วโมงก็ได้เวลา landing แล้วฮะสำหรับสิ่งเล็กที่เรียกว่ากั๊กนักบินใหม่
สวรรค์เลยครับที่นี่ โอ้สุดยอดครับมันเป็นศูนย์รวมของทุกอย่างจริงๆครับ มีทั้งเมฆทั้งเขาทั้งวิวสวยๆ มันมัน perfect ครับที่นี่ perfect จริงๆครับทุ่งเสลี่ยมครับผม ทุ่งเสลี่ยมบินทุ่งเสลี่ยมบินทุ่งเสลี่ยมบินบินบิน